ใช่ไหม <laughs> หนูบอกแล้ว อันนี้เหมาะกับพี่มากเลย อืม เนี่ยมีอีกอันนะคะ ดูไหม ฮะ ฮะ จะกลับแล้วเหรอคะ ถึง ถึงเวลากลับแล้วเหรอคะ อืม ไม่ไปไม่ได้เหรอ อยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอคะ พี่ค้างห้องหนูก็ได้นี่นาเนี่ยมีเสื้อผ้าหนูอยู่ด้วยแล้วก็ อืม อืม โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ งั้น งั้นเดี๋ยว หนูไปส่งนะคะ กลับดีๆนะคะ อืม แบบไปไม่ได้จริงๆหรอ พรุ่งนี้พี่มีงานหนูไปส่งได้นะคะ อืม อืม คิดถึง คิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆเลยด้วย ก็ ช่วงนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนนี่คะ หนู คิดถึงพี่ มากๆเลยค่ะ หรือว่า หรือว่าพี่เบื่อกันแล้วเหรอคะ เบื่อกันแล้วหรือเปล่า คือ จริงๆแล้วหนูก็ แอบเห็นพี่ ไปกับคนหนึ่ง วันนั้น ตอนที่หนู กลับจากที่ทำงานพอดี ไม่ได้ตั้งใจจะตามหรืออะไรนะคะ แต่ มันบังเอิญเห็นก็เลย อืม หรือ หรือว่าความจริงแล้วพี่ หมดรักหนูแล้วหรือเปล่าคะ ว่าหนูน่าเบื่อหรือเปล่า หรือว่า หนูติดพี่เกินไป หนู ทำตัวน่ารำคาญหรือเปล่าคะ หรือว่า หนูทำอะไรให้พี่ไม่สบายใจหรือ อืม หนูขอโทษ หนูขอโทษ หนูแค่ หึ ฮะ พี่ไม่ได้เบื่อ <laughs> นี่ พี่คนสวย กลัวจะติดหนู จะไม่เป็นอันทำงาน อย่างนั้นเหรอคะ <laughs> น่ารักจัง แฟนคนสวยของโซ <laughs> งั้น เรากลับเข้าห้องกันไหมคะ อะไรคะ อ่า นี่เหรอ ก็ให้พี่นั่งตักหนูไงคะ คนสวย <laughs> ไม่ให้หนีค่ะ อืม ไม่ให้หนี <laughs> ก็หนูก็นึกว่าเบื่อกันซะแล้ว นึกว่าหนูไม่ ไม่เก่งซะอีก หึ อะไร อะไรไม่เก่งเหรอคะ อืม ก็เอาใจพี่ไม่เก่งไงคะ <laughs> โอ๊ย <laughs> เจ็บนะคะ ตีกันแบบนี้ซาดิสเหรอคะคนสวย ฮะ เฮ้ย อันนี้เจ็บจริงแล้วค่ะ แหม หนูหยอกเล่นนิดเดียวเอง <laughs> อืม แล้วโซเก่งไหมคะ อืม <laughs> ก็เรื่องนั้นแหละค่ะ หรือพี่ไม่ชอบโซปรับให้ได้นะคะ ลองคุยกันดูไหม อยากให้ปรับตรงไหนไหมคะ หืม หืม ยังไงนะคะ เก่ง เก่งเกินไปฮะอะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะ <laughs> โอ๊ย คนสวยมือหนักจังเลยค่ะ เจ็บหมดแล้วเนี่ย <laughs> รางวัลคนเก่งค่ะ ก็น่ารักเก่ง ได้ไหม <laughs> หน้าแดงจัง เขินเนาะ เขินเหรอคะ หรือว่า ดูเหมือนว่าจะมีคนแค่สะกิดก็ติดเหรอคะเนี่ย ตายแล้ว โอ๊ย เก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นนะคะ อย่าตีกัน <laughs> หืมอ่าเล็บ เล็บยาว นี่ไง สั้นเหรอคะ พร้อมยัง <laughs> ไปกันดีกว่าเนาะ